สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความหวานเนี่ยไม่แผ่วจริงๆนะครับสำหรับคู่จิ้นสู่คู่จริงนะหวานแต๊ๆนะหวานมากๆเลยว่าเรียกหวานไม่แผ่วนะหวานไม่แผ่วแพรวๆเนี่ยล่าสุดก็ควงน้องซันวงศธรทำบุญร่วมกันเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับเป็นการทำบุญที่มาพร้อมจิตใจที่ดีงามที่พร้อมรับสิ่งดีๆเข้ามานะครับคิดดีทำดีพูดดีได้รับแต่สิ่งดีๆนะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเป็นพลังลบก็ตัดออกไปเพราะว่าถ้ามัวแต่ไปแคร์มัวแต่ไปนั่งด่ากันไปด่ากันมาสาดกันไปสาดกันมามันคงไม่จบหรอกครับท่านผู้ชมไม่จบแน่นอนสิ่งที่ดีที่สุดคือการเดินหน้าต่อไปเดินหน้าไปพร้อมกับหวานใจอุ๊ยอ่าไม่ใช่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 เดินหน้าไปพร้อมกับน้องซันสุดหล่อของเรานะครับแม่อย่าบอกว่าหวานใจสิเรื่องแบบนี้ต้องให้เจ้าตัวมาเปิดเอง <laughs> ต้องให้เจ้าตัวมาเปิดเองดีที่สุดนะครับเราอย่าเพิ่งไปพูดแทนเขาไม่ดีไม่เอามันน่าเกลียดนะครับเอาเป็นว่าลุ้นกันไปเนาะช่วงศึกษาดูใจเป็นธรรมดาที่สองคนเขาจะมีกิมมิคต่อกันนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องซุบซิบเรื่องอ่าละเอียดเรื่องพ่อแง่แม่งอนนะครับเรื่องพระนางพระเอกนางเอกเรื่องจะเป็นแฟนกันจะคบกันอะไรอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องหยุมหยิมมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ต้องพูดหรอกให้ภาพมันตอบโจทย์ของมันเองนะเราเห็นคลิปเราเห็นภาพเราก็รู้แล้วว่าแพรวๆเนี่ยคนที่ใกล้ชิดเธอมากที่สุดก็มีแต่น้องซันคนเดียวแหละนะครับนะไม่ต้องจุกอกไม่ต้องอกแตกตายใจเย็นๆเพิ่งเริ่มต้นนะฮะใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายไม่ต้องเดือดไม่ต้องอิจฉาก็แค่ควงกันไปทำบุญไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเอาอะไรลบๆมาใส่เธอนะครับเธอไม่แคร์ชีไม่แคร์เรียกได้ว่าแพรวๆเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกก็เดินหน้านะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แฟนๆเนี่ยจับตามองเลยนะจับตามองคือแบบไม่วางตาเลยสำหรับหมอลำสาวเสียงเพราะนะครับเสียงมีเอกลักษณ์อย่างแพรวพราวแสงทองและก็หนุ่มหล่อเสียงอบอุ่นเสียงทุ้มเสียงนุ่มเสียงแหบอ่ะเติมมาหน่อยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะน้องซันวงศธรนะครับที่พักหลังๆมาเนี่ยมักจะมีโมเมนต์สวีทออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆไปนะทั้งสวีททั้งหวานทั้งกินข้าวด้วยกันทั้งเช็ดหน้าเช็ดตานะครับรวมถึงจับจมูกจับจมูกแล้วก็มีดราม่าว่าแคะกันไปแคะกันมาติดแคะจมูกกันหรือเปล่านะเรื่องส่วนตัวเขาไม่ต้องเผือกนะเรื่องส่วนตัวของเขานะครับอ่ะล่าสุดทั้งคู่เนี่ยก็ยังเติมความหวานกันต่อเนื่องเลยด้วยการควงไปทำบุญร่วมกันเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเวลาเราทำงานเนี่ยเรารู้สึกแบบอยากมีที่พึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ยการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไปกราบ หลวงพ่อนะฮะแล้วก็การทำบุญร่วมกันเพื่อเสริมสิริมงคลเนี่ยมันดีต่อชีวิตและหน้าที่การงานที่มันดีต่อชีวิตและหน้าที่การงานเนี่ยก็คือมันดีจากข้างใน ถ้าเราตั้งใจทำนะครับตั้งใจที่จะรับบุญตั้งใจที่จะส่งบุญเนี่ย มันก็จะตีกลับเรื่องของกฎแรงดึงดูดสำคัญมากๆนะครับอันนี้พูดตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วกันการที่เราเข้าวัดมันจะช่วยให้เราเนี่ย ขัดเกลาจิตใจเราให้เย็นขึ้นให้เราไม่ไปประทุษร้ายกับคนอื่นไม่ให้เราไปว่าร้ายกับคนอื่นนะครับใครที่เข้ามาด่าเราเข้ามาว่าเราสำหรับศิลปินเนาะ ก็ต้องปล่อยผ่านไปเพราะว่าไม่มีค่าและไม่มีประโยชน์ที่จะไปต่อกรอนกับคนเหล่านั้นนะครับไม่ดีเนาะอ่าคนฉลาดเขาจะใช้วิธีคือเดินผ่านออกไปไม่ดราม่านะจ๊ะบอกเลยนะ แล้วก็วันนี้นะครับทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปทำบุญท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองแสนอบอุ่นมากๆทำเอาแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆแซวกันเลยนะแซวกันเลยว่า บุญนี้คูณสองแน่นอนหวานแบบนี้ทำไมไม่เรียกแฟนอ่าเรียกแฟนได้หรือยังเปิดตัวขนาดนี้คบกันไปเลยเป็นแฟนกันได้เลยจริงๆแล้วอ่ะบริบทของความรักเนาะในเรื่องของชีวิตเนี่ยกิมมิคมันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆอ่ะมีการเช็ดหน้าเช็ดตามีการพาไปนู่นไปนี่กินข้งกินข้าวแต่ใดๆแล้วความลึกซึ้งทางหัวใจเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับท่านผู้ชม พี่น้องพ่อแม่แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เชื่อแอดดิวเหอะคือความรักของแพรวๆเนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วเธอก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากนับหนึ่งใหม่กับใครคนหนึ่งที่สำคัญต่อชีวิตเธอนะครับสมัยเนี้ยการดูผู้ชายเนี่ยไม่ยากนะครับนะผู้หญิงเขาจะดูผู้ชายที่สามารถทำงานหาเลี้ยงดูตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้เป็นผู้นำที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเบสิกพื้นฐานเนาะแต่เชื่อว่าสมัยเนี้ยทุกคนผู้หญิงทุกคนก็อยากได้ผู้ชายแบบเนี้ยคือมีความเป็นผู้นำแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ถูกไหมครับอ่าเนาะเออแล้วก็ผู้หญิงสมัยนี้นะครับมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะเออเมื่อก่อนผู้ชายเป็นทางชาวนาใช่ไหมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงกับผู้ชายคือเท่าเทียมกันแล้วแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะทำงานบ้านแล้วก็ดูแล คนที่บ้านส่วนผู้ชายก็ออกไปหาเงินใช่ไหมครับแต่ ถ้าเป็นคู่รักศิลปินล่ะ ถ้าทำงานกันได้ก็ควงคู่ไปเลยสิจ้าออกคู่กันไปเลย เอส เอ็น พี รับงานคู่กันไปเลยสิจ้าออกงานคู่เลยเข้าพระเข้านางไปเลยจ้าจบ ไม่ต้องมา เอ่อดราม่งดราม่านะครับจบแค่นี้จบออกงานคู่พระเอกนางเอกจบไปเป็นคู่คู่นะฮะไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นไม่ต้องสนใจเราคิดดีทำดีพูดดีไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นเดินไปเลยนะ อ่า ข่าวดีจะมีไหมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าหวานแบบนี้ นะควงกันไปแบบนี้ <laughs> กินข้าวด้วยกันไลฟ์สดด้วยกันนะครับขายของด้วยกันออกรายการด้วยกันนะ ก็คงจะคบแล้วก็ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวมีดราม่าแค่นี้ก็จะจุกอกตายกันอยู่แล้วเนาะแค่นี้ก็หาแต่งานมาให้กูทำเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้ข่าวคราวต่างๆเข้ามานะเต็มไปหมดเลยนะแอดดิวก็จะอัปเดตให้กันอยู่บ่อยๆเนาะสำหรับเรื่องแพรวกับซันอ่ะเขาก็มาทำบุญกันไปแล้วก็แม้ทั้งแพรวพราวและซันเนี่ยนะครับจะยังไม่ออกมายืนยันสถานะหัวใจที่ชัดเจนนะครับอันนี้ มันอยู่ที่เหตุผลของศิลปินด้วยมันเป็นเรื่องของเขาเราต้องมีมารยาทนะเออเราต้องดูเขาไปเรื่อยๆก่อน คือจากภาพและกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ยที่เห็นแบบทีทียิบทียิบทียิบทีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับแฟนๆหลายคนก็อดใจไม่ได้ไง ที่จะเชียร์ที่จะ support นะ support แพรวซันได้ไหมครับได้ไหมคะอาจจะกันไปนะแล้วแต่นะเอออดไม่ได้ที่จะเชียร์ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปไกล เกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงานซึ่ง มันไปได้อยู่แล้วครับ มันไปได้ตรงที่ว่า หนึ่ง เรื่องธุรกิจรอดแน่นอน สอง กระแส fever กระแสที่มาแรงได้แน่นอน สาม แพรวพราวโสดคบน้องซันได้ สี่ นาริตะโตเกียวไม่ได้ทำท่าทีรังเกียจซันวงศธรนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ซันเขาเป็นคนที่ ไม่ใช่เด็กที่อายุมากนะครับ จะเรียกเด็กสำหรับคนวัยห้าสิบหกสิบเขาก็เรียกเด็กอะเนาะเออแต่ถ้าถามแอดดิวมองเนี่ย อายุไม่สำคัญ อายุไม่สำคัญแค่คุณมีมารยาทและคุณ รู้จักกาลเทศะ แล้วคุณก็ตั้งใจทำงานเก็บเงิน นะครับ แล้วคุณยืน standard แบบนี้ไปนานๆไปนานๆเอาความน่ารักของคุณเอาความมีเมตตาของคุณเอาความขยันของคุณความครีเอทีฟคิดอะไรแปลกใหม่ของคุณ ใส่ลงไปในการใช้ชีวิตในรูปแบบของ story นะครับรับรอง รับรองครับน้องซันปังแน่นอนแพรวซันปังแน่นอนไปได้ทั้งคู่เลยนะ ไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์ลบๆเนาะปล่อยให้เขาลบต่อไปเพราะว่าเขาเป็นคนพิมพ์มาคอมเมนต์มาลบๆยังไงมันก็ได้กลับ ไปที่ตัวเขา เช่นนั้นนะครับ เราอย่าไปสนใจเนาะศิลปินแพรวๆกับซันไม่สนใจจะหวานแค่ไหนบอกเลย จะมีข่าวดีหรือเปล่าตามมาอีกหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปใช่ไหมครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นอย่างไรอ่าแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้แพรวๆซันเนี่ย เขาก็ ขโมยหัวใจแฟนคลับไปเต็มๆแล้วล่ะคือได้ใจแฟนคลับของแบบนี้มันต้องดูไปยาวๆดูไปนานๆการทำบุญร่วมกันเพื่อเสริมสิริมงคลมันเป็นอะไรที่ ดีต่อชีวิตมากๆครับโดยเฉพาะชีวิตคู่ เพราะว่า บุญที่เราทำจิตที่เราอธิษฐานนะครับ มันจะเป็นภาพสะท้อนให้เราเห็นตัวเราว่าเราเป็นคนที่มีสติแล้วเราเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตมากขนาดไหนนะครับคนที่มีความทุกข์ ก็ยังหันหน้าเข้าหาวัดนะครับ การเข้าหาวัดมันเป็นการจรรโลงจิตใจ ที่เคยคิดไม่ดีหรือ เคยคิดจะทำร้ายใครถ้าเข้าวัดถ้ารู้จักปฏิบัติถ้าทำด้วยใจนะมันขัดเกลาจิตใจไปได้เยอะมากๆนะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ความตั้งใจของคนที่ทำบุญด้วยนะครับถ้าทำบุญโดยความตั้งใจถ้าทำแล้ว มีความรู้สึกที่ดีขึ้นก็ทำต่อไปอะไรที่มันเป็นขยะมลพิษทางความคิด toxic ต่อชีวิตก็ไม่ต้องไปจดจำปล่อยมันไป ปล่อยทิ้งมันไปครับเพราะ แพรวกับซันเนี่ยคือศิลปินที่มีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เขาอยากทำได้นะ เพราะว่ามันไม่เดือดร้อนใครไง สิ่งที่เขาทำมันไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับ อะไรที่เป็นเรื่องของปัญหาชีวิตให้มันผ่านไปแต่ถ้ายังไม่จบนะ ก็ต้อง อย่าไปแลก และก็เชื่อว่าแพรวๆเขาก็มีคนที่ support และก็มีกุนซือดีคอยบอกคอยพูดและเตือนสติอยู่ตลอด ซึ่งน้องซันเขาก็มีจุดของเขามีความเป็นตัวตนของเขาค่อนข้างสูงนะครับแพรวๆก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานค่อนข้างสูงฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นปัญหาชีวิตแอดดิวคิดว่า มันน่าจะเคลียร์กันได้นะน่าจะเคลียร์กันได้แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานอาจจะ ลงตัวนะครับไม่ต้องดราม่าไม่ต้องมาบอกนู่นนี่นั่นว่าไปเคลียร์ก่อนไปเเรื่องผู้ใหญ่บ้านนะครับไปเคลียร์กันข้างหลังก่อนนะเรื่องลูกจะไม่ให้เจอกันจะไม่ให้ผ่านพ่ออะไรอย่างเงี้ยแอดดิวเชื่อว่าแฟนคลับบางคนเขาแยกแยะออกแต่ก็ยังมีแฟนคลับบางคนเนี่ยทำตัวเป็น คนขายน้ำปั่นอยู่หน้าโคลิเซียมนะครับทั้งปั่นทั้งเซียม ไม่ใช่ story ของของเขาเลยแต่เขาก็สามารถเข้าไปเผือกได้ไปเผือกก็คือไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเขา มีคนนึงไปเผือกเรื่องศิลปินแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไป ลงเพจนะฮะทำให้ลูกเพจต่างๆเนี่ยที่เกลียดหรือไม่ชอบศิลปินเข้าไปแซะเข้าไปงัดแงะหรือเข้าไป ปล่อยพลังลบใส่ตัวศิลปินนะครับ คุณก็น่าจะรู้อยู่ว่าใครโดนคงไม่ใช่พ่อบิ๊กหรอกก็มีอยู่คนเดียวแหละ แพรวพราวรับจบนะฮะ แต่แอดดิวเนี่ยอยากจะให้กำลังใจแพรวพราวเนาะเพราะว่าแพรวพราวเขาโดนดราม่าเรื่องลบๆบ่อย อดิวมองว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ไม่เห็นต้องมีอะไรเสียหายอะไรมากมายเลยแค่ใช้ชีวิตให้ถูกจุดแล้วก็เดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ไม่ทำร้ายใครเขาเป็นศิลปินแต่บางคนเนี่ยทำท่าจงเกลียดจงชังเขาเหมือนกับเขาไปฆ่าใครตายนะอินกับเรื่องชู้มากจนหาว่าเขาเป็นคนไม่ดีในสายตาเป็นจำเลยทางสังคมนะครับเป็นจำเลยทางสังคมนะแล้วก็มองผู้หญิงคนนี้ว่าโอ้โหร้ายเลวอะไรอย่างเงี้ยสารพัดที่จะ ใส่ความได้ก็ใส่กันไปนะโดยไม่คำนึงว่า พวกคุณกำลังว่าร้ายผู้หญิงคนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำหน้าที่ของตัวเองในบริบทของความเป็นแม่แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขโดยการ ควงน้องซันไปร่วมบุญเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับ ไปทำบุญร่วมกันเพื่อให้ชีวิตและหน้าที่การงานเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า เวลาทำบุญน่ะเขาคงไม่เอาเรื่องดราม่าไปพูดในวัดหรอกนะฮะ เขาไม่เอาเรื่องดราม่าเรื่องลบไปพูดในวัดหรอก เขาแยกแยะออกนะแล้วก็เชื่อว่าพวกเราก็ต้องแยกแยะเป็นด้วยนะว่า อะไรคืออะไรเนาะต้องรู้จักแยกแยะให้เป็นจะดีมากๆเลยนะสรุปเรื่องนี้ก็คือแพรวกับซันนะครับ ก็ไปทำบุญด้วยกันเพื่อให้ชีวิตหน้าที่การงานเนี่ยดีขึ้น นะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็ให้กำลังใจมีทั้งคนรักคนชอบคนเกลียดคนไม่ชอบมันก็มีปรับบทกันไปเนาะถือว่าเป็นสัจธรรมชีวิตให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ว่าเราจะรับมืออย่างไรกับ บุคคลที่เป็นบัวใต้น้ำมันเป็นการฝึกจิตเหมือนกันนะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นเนาะเออประมาณนี้นะครับแอดดิว่าดีนะ ดีตรงที่ว่าโชคดีที่แพรวๆเกิดมาแล้วได้เรียนรู้จากบทเรียน ที่มันผิดพลาดเพราะคนเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยมีความผิดพลาดกันทุกคนมีความถูกต้องกันทุกคนมีทั้งผิดมีทั้งถูกนะครับมีมุมขาวมุมดำกันทุกคนทั้งนั้นเลย ทุกคนเป็นอย่างนี้กันหมดนะครับ สัจธรรมเนาะ อย่าไปโทษใครกันเลยนะเราเดินหน้าต่อไปอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดนะครับอะไรที่มันเป็นคาราคาซังก็ปล่อยไปเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอแค่นี้ก่อนละกัน นะสวัสดีครับ